สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจับประเด็นข่าวร้อนนะครับกับผมบรรจงชีวมงคลกานต์ครับ
และดิฉันเขมสรหนูขาวค่ะ
ครับวันนี้ทีมลุยข่าวร้อนของเรานะครับก็ยังคงเกาะติดกรณีเจ็ดคนไทยที่ถูกจำคุกอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับคุณนภจักรอัตนนท์ครับทีมลุยข่าวร้อนของเรานะครับไปสำรวจบรรยากาศเรื่องของเรือนจำเปซอมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะคุณเพ็ญศศิธร จำปาพันธุ์ผู้สื่อข่าวลุยข่าวร้อนลงพื้นที่ไปลุยสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองกรณีรับนักเรียนเรียนเข้าโรงเรียนที่เป็นอัตราการแข่งขันสูงเนี่ยนะคะว่ารู้สึกอย่างไรกับการจ่ายแป๊ะเจี๊ยะรู้สึกอย่างไรกับเรื่องของเด็กฝากเพราะล่าสุดมีกฎในเรื่องของการรับนักเรียนออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการเรียบร้อยแล้วว่าจะไม่มีเด็กฝากและจะไม่มีการจ่ายแป๊ะเจี๊ยะอย่างแน่นอน
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะถามคุณผู้ชมด้วยว่ารู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับก่อนอื่นนะครับมาดูเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์ยิงถล่มกำนันคนดังใจกลางเมืองชลบุรีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาเศษนี่เองนะครับตำรวจได้รับแจ้งนะครับบอกว่ามีเหตุคนร้ายไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับใช้อาวุธปืนอาก้ายิงถล่มนายไพโรจน์พนมรัศมีอายุ สี่สิบ ปีเป็นตำนาน เป็นกำนันตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับเสียชีวิตคารถยนต์เก๋งโตโยต้าอัลติสป้ายแดงนะครับอยู่ที่ริมถนน เศรษฐกิจชลบุรีบ้านบึงในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวนนะครับ ซึ่งทางตำรวจก็มีการสอบสวนนางสาวพัชรินโปสยาสวินอายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งนั่งมาในรถคันเดียวกันซึ่งรอดชีวิตเนี่ยนะครับก็บอกนะครับว่าหลังจากที่ผู้ตายเสร็จจากการซื้ออะไหล่เครื่องปั๊มน้ำ ก็ได้ขับรถแล้วก็เตรียมจอดแวะทานอาหารริมถนนอีกฝั่งปรากฏมีคนร้ายมาด้วยรถเก๋งคัมรี่ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน จู่ๆก็ใช้อาวุธปืนอากาศยิงถล่มเข้าด้านขวานะครับก็เป็นเหตุให้กำนันไพโรจน์นั้นเสียชีวิตทันทีตอนนี้ตำรวจก็กำลังที่จะตรวจสอบถึงประเด็นการสังหารในคดีนี้ต่อไปอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะมาดูแนวปฏิบัติในการรับนักเรียน เก้า ข้อนะคะสำหรับโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง สามร้อยหกสิบเก้า โรงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณชินวรบุญเกียรติบอกไว้แบบนี้เลยนะคะเนื้อหาสำคัญของหลักปฏิบัติ เก้า ข้อก็คือจะมีการรับนักเรียนรอบเดียวห้องเรียนละ สี่สิบ คนขอขยายได้ไม่เกิน สิบ คนรวมเป็นทั้งหมด ห้าสิบ คนและห้ามไม่ให้มีการเรียกรับเงินหรือผลประโยชน์อื่นใดในการรับนักเรียนพูดง่ายๆก็คือจะไม่มีการเรียกเก็บแปะเจียนั่นเอง
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณกับทางโรงเรียนเช่นบริจาคที่ดินให้โรงเรียนแล้วก็มีเงื่อนไขกันไว้โรงเรียนก็ต้องมีการระบุชื่อนักเรียนและประกาศเป็นทางการล่วงหน้าสู่สาธารณะเพื่อจะได้มีการตรวจสอบได้นะคะรัฐมนตรีชินวรย้ำเลยว่าต่อไปนี้ลูกใครก็ฝากไม่ได้ทั้งนั้นจะอ้างชื่อท่านรัฐมนตรีจะอ้างชื่อใครก็ไม่ได้นะคะถ้าหากว่ามีการฝากเด็กมีการอ้างชื่อใครเนี่ยให้แจ้งไปเลยที่สายด่วนกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
หนึ่ ห้าเจ็ดเก้า หรือแจ้งไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชินวร ดอท คอม นะคะ
ครับแล้วคุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับว่ามาตรการที่คุณชินวรออกมาแบบนี้แก้ปัญหาแป๊ะเจี๊ยะนั้นจะสามารถทำได้จริงหรือไม่แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ครับที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ
ค่ะ คุณเพ็ญศศิธรจำปาพันธ์ผู้สื่อข่าวลุยข่าวร้อนของเราก็ลงพื้นที่ไปลุยสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้
ครับ ใช่ครับ ติดตามลุยข่าวร้อนกันได้ครับ
นะคะ
คุณบรรจงคุณเขมสรคะเรื่องของการจ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อให้ลูกหลานได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงกลายเป็นวัฒนธรรมในระบบการศึกษาของสังคมไทยที่ผู้ปกครองหลายคนมองนะคะว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คุณลัดดาเอื้อศักดิ์เจริญกุลคุณแม่ลูกสองที่มีลูกสาวคนโตสอบเข้าได้เรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงย่านปทุมวันแต่ว่าตอนนี้จบการศึกษาและมีงานทำแล้วแต่สำหรับลูกสาวคนเล็กที่กำลังเรียนในโรงเรียนเอกชนสองภาษาต้องเรียนเสริมตลอดหกวันหลังเลิกเรียน
คิดเลยแหละว่าจะอยากให้เข้าโรงเรียนที่แบบ นั่นแหละโรงเรียนที่ดีๆที่มีชื่อเสียงที่ว่าพอเขาเรียนมัธยมปลายแล้วสามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้โดยง่ายแบบไม่ต้องไป คือเดินทางก็แบบเหมือนกับ ขาข้างหนึ่งก้าวเข้าไปมหาวิทยาลัยที่เป็นของรัฐบาลแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปถึงเวลานั้นเข้ามหาลัยก็ไม่ได้ ถึงเวลานั้นยิ่งลำบากสำหรับเขาไง
การให้ลูกสาวเรียนเสริมถือเป็นการวางแผนทางการศึกษาที่ส่งเสริมให้ลูกสอบเข้าเรียนได้ด้วยความสามารถของตัวเองแต่หากโชคไม่เข้าข้างเอาเสียเลยคุณลัดดาก็บอกค่ะว่าการจ่ายเงินแป๊ะเจี๊ยะก็ถือเป็นการลงทุนทางการศึกษาเพราะเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมและคุณภาพการสอนในโรงเรียนที่ดังจะส่งเสริมให้ลูกได้ดี
สำหรับตัวเองเนี่ยจะมานั่งคิดว่าทุกวันนี้ลูกเรียนเรียนเอกชนอยู่ต่อเทอมเราเสียไปเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าลูกเข้าโรงเรียนแบบดีๆมีชื่อเสียงได้เนี่ย เราคุ้มกับที่เราจะคือเสียไปแล้วเนี่ยเราคุ้มเนี่ยคุณแม่มองว่าถ้าเรามีกำลังพอที่จะเสียเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนใครโอเคนะ โอเค
เหมือนเป็นการวางแผนอนาคตให้กับ
อืมก็เหมือนกับซื้ออนาคตให้ลูกอ่ะ
การลงทุนกับลูกโดยเฉพาะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญของผู้ปกครองทุกคนที่ฐานะทางการเงินสามารถเอื้ออำนวยให้จ่ายได้พร้อมที่จะลงทุนซึ่งนี่ถือเป็นวัฒนธรรมทางการศึกษาของไทยที่ผู้ปกครองหลายคนพร้อมยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาหากไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครแม้ว่ารัฐบาลหลายชุดพยายามที่จะรื้อระบบเงินกินเปล่าหรือว่าเงินแป๊ะเจี๊ยะนี้ก็ตามอนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพเพ็ญศศิธรจำปาพันธ์ทีมลุยข่าวร้อนรายงาน
ครับก็ต้องมาดูนะครับว่าวัฒนธรรมเรื่องของแป๊ะเจี๊ยะนั้นจะหายไปได้จริงหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะส่งความคิดเห็นกันมาได้ที่ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้า ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าไปลุยข่าวร้อนกันที่เรือนจำไพรซอประเทศกัมพูชาค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวชี้แจงมาจากทางกองทัพนะครับตามที่มีข่าวปรากฏทางสื่อมวลชนนะครับบอกว่ามีกระสุนข้ามมาตกฝั่งไทยที่บ้านแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจำนวน ยี่สิบ นัดและไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลนั้นนะครับในข้อเท็จจริง มีกระสุนคอตกข้ามมาฝั่งไทยสองนัดนะครับไม่มีผลกระทบฝั่งไทยและไม่มีผู้หนีภัยข้ามมานะครับโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์แนวชายแดนอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับ
ส่วนค่ะส่วนที่กัมพูชาเช้าวันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ
ครับ
แปดโมงครึ่งก็ได้มีการเรียกตัวนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาและไต่สวนในข้อหาเพิ่มเติมก็คือข้อหาพยายามประมวลข่าวสารซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อการป้องกันประเทศซึ่งระหว่างเดินทางไปศาลนะคะผู้สื่อข่าวบอกว่าคุณวีระเนี่ยนะคะตะโกนตะโกนบอกกับสื่อมวลชนไทยบอกว่าเขายัดข้อหาผมส่วนตัวนางสาวราตรีเองก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะคะส่วนอีกห้าคนไทยก็ยังคงเป็นข้อกล่าวหาเดิมในสองข้อหาดังนั้นเนี่ยต้องรอฟังว่าศาลจะนัดไต่สวนต่อหรือจะพิจารณาคดีในวันไหนแล้วก็ต้องรอฟังผลในเรื่องของการประกันตัวจากศาลต่อไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้จะมีการเร่งรัดอยากจะให้กระบวนการศาลเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเพราะเมื่อมีคำตัดสินคดีออกมาแล้วรัฐบาลของสองประเทศจะมีการเจรจาเพื่อให้ความช่วยเหลือกับคนไทยทั้งเจ็ดคน
ครับ
ดังนั้นจนถึงขณะนี้เรายังบอกไม่ได้จริงๆว่าคนไทยทั้งเจ็ดคนจะต้องอยู่ในเรือนจำไพรซออีกนานแค่ไหนคุณบรรจง
ครับความเคลื่อนไหวที่หน้าทำเนียบก็ยังมีอยู่นะคุณเขมสรเพราะว่ามีกลุ่มของคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติเขาประกาศนะครับว่าจะระดมพลวันพรุ่งนี้ที่ทำเนียบเพื่อที่จะกดดันรัฐบาลนะครับให้มีการปิดด่านชายแดนอรัญญประเทศนะครับซึ่งถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดด่านก็จะมีการเคลื่อนขบวนนะครับไปปิดด่านซะเองเลยนะฮะที่อรัญญประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับคุณนภจักรอัตนนท์นะครับก็ไปลุยดูบรรยากาศของเรือนจำเปรโซหน่อยเพราะว่าอย่างที่คุณเขมสารบอกคุณบอกไปนะครับว่าเจ็ดคนไทยยังต้องอยู่ที่นั่นอีกนานพอสมควรเขาจะใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในเรือนจำแห่งนี้แบบไหนอย่างไรลุยข่าวร้อนกับคุณนภจักรนะครับ
อืม ค่ะ
สวัสดีครับคุณเขมสรคุณบรรจงครับลุยข่าวร้อนวันนี้ผมพามาลุยถึงที่เรือนจำเพรซอนะครับเรือนจำที่เป็น ที่ควบคุมเจ็ดผู้ต้องหาชาวไทยนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีการ ควบคุมคุณศิวรักษ์ชุติพงศ์วิศวกรชาวไทยด้วยเรือนจำเพรซอนี้ว่ากันว่าเป็นเรือนจำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับเทียบกับ ยี่สิบสี่ เรือนจำที่มีอยู่ทั่วกัมพูชาและว่ากันว่าชื่อเสียงเรียงนามของเรือนจำแห่งนี้ก็มีหลายอย่างครับที่สร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับผู้ต้องหาที่มีอยู่ในนี้ด้วยครับ เรือนจำที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชาแห่งนี้มีขนาดความจุนักโทษได้ห้าร้อยคน เรือนจำเพรซาแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกคุมขังนักโทษที่ถูกตัดสินจำคุกระยะยาว ส่วนที่สองคุมขังนักโทษที่ถูกตัดสินจำคุกแล้ว และส่วนที่สามเป็นส่วนที่คนไทยทั้งเจ็ดคนถูกควบคุมขังอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเป็นส่วนที่ผู้ต้องหาที่ยังไม่ถูกตัดสินคดีถูกควบคุมตัวอยู่ บรรยากาศในเรือนจำเพรซาเงียบเชียบเป็นอย่างมาก นักโทษจะได้รับทานข้าววันละสองมื้อ แต่ละมื้อประกอบด้วยข้าวเกรดต่ำและกับข้าวคือต้มผักเพียงอย่างเดียว ซึ่งมีรายงานว่าทุกวันนี้นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ก็ได้สั่งอาหารจากข้างนอกเข้าไปผ่านการประสานงานของกระทรวงการต่างประเทศ การเข้าเยี่ยมนักโทษที่เรือนจำแห่งนี้สำหรับชาวต่างชาติจำเป็นต้องติดต่อผ่านสถานทูตของแต่ละประเทศ การเข้าเยี่ยมแต่ละครั้งจะมีเวลาให้เพียงแค่ สี่สิบห้า นาที และต้องมีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นด้วย หนึ่งในกรณีเทียบเคียงคือกรณีของนายศิวรักษ์ชุติพงศ์วิศวกรชาวไทยที่เคยถูกทางการกัมพูชาจับกุมในข้อหาโจรกรรมข้อมูลที่เป็นภัยกับรัฐโดยการลอกสำเนาเอกสารเดินทางของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก่อนจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษในภายหลัง ซึ่งนายศิวรักษ์เล่าให้ฟังว่า เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำอย่างยากลำบากยาวนานกว่าหนึ่งเดือนเพราะต้องรอทางการกัมพูชารวบรวมพยานหลักฐานและสำนวนเพื่อส่งฟ้องศาลและชีวิตในหนึ่งเดือนของเขาก็เป็นเช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังทั่วไป สื่อมวลชนกัมพูชาส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าเจ็ดคนไทยจะถูกควบคุมตัวอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนเนื่องจากต้องผ่านกระบวนการพิจารณาทางศาลทั้งกรณีการประกันตัวและการตัดสินบวกกับกฎหมายของทางกัมพูชาที่เปิดทางให้ควบคุมผู้ต้องหาที่แม้จะยังไม่มีคำตัดสินได้นานอีกถึงหกเดือนจึงมีความเป็นไปได้ที่คนไทยทั้งเจ็ดคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เรือนจำเพรซาแห่งนี้อีกนานนภจักร อัตนนท์ลุยข่าวร้อนรายงานจากเรือนจำเพรซาประเทศกัมพูชา
ค่ะขอบคุณคุณนพจักรด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาลุยข่าวกันต่อในจับประเด็นข่าวร้อนค่ะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายนะครับก่อเหตุยิงตำรวจเสียชีวิตสองบาดเจ็บสาหัสหนึ่งที่กำแพงเพชรเมื่อวานนี้นะครับตอนกลางคืนที่ตำรวจนั้นกำลังควบคุมตัวคนร้ายที่มีชื่อว่านายกำพลศักดิ์พริกทุ่งไปดำเนินคดีในข้อหาขับรถขณะมึนเมาแล้วก็ไปขับรถชนรถคนอื่นนี้นะครับแล้วก็เขาก็เอาอาวุธปืนสิบเอ็ดมมเนี่ย
ค่ะ
ชักขึ้นมายิงตำรวจทั้งสามนายครับก็ทำให้ทางด้านของพันตำรวจโทศรีศักดิ์ศรีนวลพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองกำแพงเพชรดาบตำรวจอภิศักดิ์เผ่าฟู สองท่านนี้เสียชีวิตส่วนจ่าสิบตำรวจชำนาญอ่องยิ้มได้รับบาดเจ็บสาหัสล่าสุดวันนี้นะครับจ่าสิบตำรวจชำนาญถูกส่งตัวด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ อาการยังคงน่าห่วงคุณหมอบอกนะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นอัมพาตที่ขาทั้งสองข้างนะครับเพราะว่ากระสุนนั้นไปตัดกับไขสันหลังด้วยนะครับส่วนบรรยากาศงานศพก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะครับวันนี้ ทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเดินทางไปให้กำลังใจแล้วก็ได้บอกนะครับว่าจะมีการปูนบำเหน็จให้กับตำรวจที่เสียชีวิตนะครับ ห้าชั้นยศแล้วก็สี่ขั้นเงินเดือนด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะคะติดตามได้จากสรุปข่าวเด็ดในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ดี เอส ไอ แถลงจับสินค้าเลียนแบบกลางศูนย์การค้าอินทราสแควร์และมาบุญครองได้ผู้ต้องหา แปด รายยึดของกลางเป็นแบล็คเบอร์รี่ ไอแพด หลุยส์วิตตอง เวอร์ซาเช่ พราด้าร่วม สองหมื่น ชิ้นมูลค่านับ สิบ ล้านบาท เก่งเมทัศน์โปรโต้โดนตำรวจอุ้มไปเคลียร์หนี้พนันบอลบอกแค่ไปกินข้าวกับเพื่อนแต่หลักฐานวงจรปิดห้างเดอะมอลล์ชี้ชัดมีการล็อกคอคาดหักธุรกิจมืด องอาจสั่งสคบควบคุมวัตถุสังเคราะห์แต่งกลิ่นแมงดานาเป็นสินค้าอันตรายแนะผู้บริโภคทานน้ำพริกของแท้ กลับมาช่วงนี้ก็หมดเวลาของจับประเด็นข่าวร้อนค่ำคืนนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมและคุณเขมสรลาคุณผู้ชมไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ